ยังสิยับหมอนนี่ขึ้นนี่นะ สงสัยหมอนนี่ต่ำ ยับหมอนนี่ขึ้นไหม เอาประมาณนี้บัดนี้ แต่งไม่ก็ทุกคนนะ หลันสองเธอแล้วบท เอาสบายดี มื้อนี้ยามเท่งๆทุกคน มื้อนี้กะค่อยกะมาหายคือเก้าทุกคนเลยมื้อนี้สิ ออกมาสิเยไปยามเบิ่งเฮวแล่นทุกคนเลยเฮวแล่นเฮาเฮ็ดปลาเว้นตาหึงๆเลยนะเพราะว่าเฮาไปยามชุดแล้วนี่นะ มันหลันแต่มันบ่ทื่อนะเฮาก็เลยบ่ได้ห้างยามมานี้ก็ประมาณทิศหนึ่งทิศปลายแหละ บัดนี้ก็ค่อยกะสิออกมาหายกะสิกลายไปยามก่อนทุกคนเลยแล้วเวะแล้วการเวะบ้านการเมืองแล้วประสู้ประโซนทุกคนเลยวันนี้ก็ออกมาหายแล้วก็ได้เวลาสิไปยามเฮวเฮวก่อนพี่น้อง เดี๋ยวมันสิมานบ่มานทุกคนไปคันมันบ่มานแล้วก็ สิไปหาเฮ็ดแฮวตื้มอีนะเพราะเฮ็ดให้มันได้หลายหลางได้นะเพราะว่าเฮามายามมันกระเทินยามหลางเดียวนะเป็นเลิกไปเบิ่งนำกันทุกคน แล่นนี่ก็มันโมเมนต์มันสิลงทุกเวลาได้ทุกคนเลยแบบว่าเป็นทิศหนึ่งทิศปลายมันจึงลงอีกเท่านึงนะเพราะว่ามันหากินเท่านึงอ่ะมัน แบบว่ามันกุ้มหึงนะมันอาหารของมันที่มันหาขึ้นไปได้นะ ลมเลยทุกคนเลยมัน ลมพัดไปไหมฟูด ลมคัดฝนบ่ มาจำเหวก็ยังบ่ฮอดทุกคนนะ โอ้มีแต่คุยตูนนะทุกคน จะไม่สิกลับไม่สิกลับมาเซอร์สิกลับมาเซอร์นะ โอ้ เสียงนก เห็นเครือวายทุกคนนะ สิตัดเอาเครือวายนี่มัดมือมัดไฟก็ คือวายแคบทุกคนนะมือมัดไฟ ให้บั้งไฟจูดบุญนะเพราะว่าเคยฮอดบุญแล้ว สวายก็ได้ทุกคนเลย ได้มันไฟแล้วมัน โอ้ เฮ็ดไฟเต็มบุญโลงทุกคนเลย มื้อวันที่10ที่9ที่10นี่ได้บุญกัน คือละ เต็มมือมัดบังไฟนั่น เคยฮอนเหวแล้วทุกคน ไปลุ้นน้ำกันนี่ว่าสิมานมัน เหวเฮาก็บ่ได้มายามแต่หึง ได้7ปลาย โอ้หลันตลอดเลยวะ ไม่ได้แหลน หลันก็บ่ถือคน มาสุแล้วแล้วก็หลันนะ โอ้ หลันแต่มันบ่ถือนะ สงสัยแล้ว มันหลันสาเหตุเลยวะ หลันตลอดบ่มันบ่ถือนะ ห้อยมันยางนี่ยังไม่ไหม้เลยนี่ ห้อยบางใหญ่นะเล็บยาวมัน แสดงว่ามันเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่นั่น แต่มันหลันเหวมันหลันก้อนบ่ฮู้แล้วนะ ก็ลงดูอยู่ทุกคนเลย ห้อยมันเห็นห้อยเก้าห้อยไหม้ แต่มันเหวเฮาน่ะหลันตลอดเลย แต่มันบ่ถือนะเฮาสิแปลงไม้ก่อนบัดนี้ เฮาสิยับหมอนนี่เฮือนนี่นะ สงสัยหมอนนี่ต่ำยับหมอนนี่เฮือนไม้ เอาประมาณยับหมอนมันเฮือนไม้นี่ เอาประมาณนี้ สีกลางสูงๆได้ทุกคนเลย เพราะว่าสงสัยจะมันคันว่าเชื่อเป็นนุ่งเป็นกระแตเป็น กระไนนะมันร้องห้ามนะหมอนมันต่ำ ก็เป็นแล่นก็ยังมันยักบ่ทัน หมอนมันต่ำ มันสิแปลงหมอนมันไหม นี่เอาขึ้นประมาณนี้ ขึ้นประมาณนี้คือจะได้บัดนี้ตัดมาให้เกตขึ้นไหม ประมาณนี้บัด แปลงไม้ก็ทุกคนนะ หลันสองเธอแล้วบ่ถือ ใส่วิธีไหม เสื้อหมอนนี้สูงๆบัด โย คิดตาตัวเองเนี่ย สูงและบาดในทุกคนเลย เมื่อกี้นี่หมอนต่ำ ห้องหมอนท่านี้ เป็นอีกคือเก่าทุกคน คันเป็น หนูกระแตกระไนมาทื่อบัดนี้เขายับหมอนมันหึน แต่ก่อนนั้นหมอนมันตั้มยับหมอนมันหึนแล้วมันดองหึน จะได้ว่า คันมันมาอีบ้านนี้นะเรียบร้อยทุกคน แปลงไม่เลย น่าจะเป็นโบเมนแล่นนะคันแล่นนะมันทื่ออันนี้ยังจะเป็นกระแตหุ้งกระไนนะ เพราะมีโกดนะให้นี่เห็ดแต่ห้อยมันเลย เราจะไปหาเลาะหาเอ็ดตืมนี่นะ เราจะเลาะลงตามหูห้วยนี่นะ เลาะไปพวก เธอมีมงกงไม้มันหึนนี่นะ เราจะเอ็ดตืมเนี่ยถือสายเหวมานำ กลางเว้นคือเก่า เดี๋ยวมาหลุนอีเธอนาทุกคนเลยเธอนี้พลาดไปและสองเธอละ หลันระบดทื่อทุกคนเลย พักก่อน กินน้ำก่อนจะกินน้ำละ โอ้วายแดดฮ้อนทุกคนนะ ทั้งฮ้อนทั้งเอา ดีแต่มันมีร่มทุกคนนะคำว่ามันมีร่มนู้อันตรายเลย ไปเชือกกระพกไปน้ำกิน เพราะมันย่ามนี้ฤดูแล้งนะทุกคน ก็เลยน้ำ น้ำเชื่อกระตุกซ้ำน้ำต้ม น้ำมันโหน นี่ก็โห โหทงคนนะ เชิงนั้น นี่เขาไปจอบมันก่อน เขากินน้ำอิ่มนะ เสียงนี้แหละเสียงโห โหเมื่อกี้นี่ เอาไว้จอบมันก็คือนะ มันจะเห็นมันบ่เห็นนะทุกคนนะ เสียงอมอันนี้แหละ มันมิดละเสียงมันนะ อมอันนี้ได้เมื่อกี้นี้ทุกคน ก็ มันอยู่เทิงหมดนะ มันถึงอมแล้วมันย่ำเทงนะ ก็มันกักนะมันบ่หากินนะมันเทงตอนเทงทุกคนนะ มันหากินแต่ย่ำเช้ากับย่ำ แรงนะ เดี๋ยวนี้ตะเวนกำลังเทงเขา มันทั้งเสียงมันห้องอยู่อุ้มพุ่นนะมันบ่เห็นมันหรอกมันหกพุ ปลายมันหกบ่เห็นมันทุกคนนะ วันนี้สิลงไปเลาะบงโหยนี่เอามาหาเอ็ดเฮลแลนกะ ยังบ่มีกกเฮ็ดทุกคนนะมันบ่มีหล่นแล่นหึ่น เฮาก็เลยบ่ทันได้เฮ็ดซ้ำ เฮาสิลงไปโต ว่าสิมาหาสาป่าสานั่นเลยทุกคนนำเด้ การมาหลายนี่ฝนตกนี่ โอ้ ป่านี่มีอยู่ แต่น้ำลายนะโอ้บ่ได้เอาหมองลงมาซื้อนะ ช่วยน้าก่อนกดเลย โอ้เย็น ความคิดว่าสีเลาะลงมาหาสาป่าทุกคนเลย มาโอ้มีแต่น้ำนี่น้ำลาย ฝนตกข้าแล้วนี่นะ โอ้นกปลิว น้ำเต็มหมดเลย ป่ามีอยู่นี่บอลที่แซวอยู่ป่าซิว ขนาดมองลงมาในไหลมองเนี่ย มองป่าซิวนี่พอได้ขึ้นก้อยนี่ ป่าขยุบยุบอยู่ ประมาณนี้ก็เช้าพักอาบน้ำในแล้วทุกคนมันโหน มันนี่ก็สีเลาะมือก่อนว่าสิไปเอ็ดไฮเฮลแลนด์แต่มันบ่มีบ่อนเฮ็ดทุกคนเลย มันอึดไม้ใหญ่มันเป็นยุคป้าจะพันหมดแล้วนะ เพราะก็สิมือหากินข้าวกินน้ำก่อน เพราะว่าเนี่ยรอบแรกนี่ก็สิ ก้นมันต่อทุกคนเลยมาก้นมันทุกคนเลย มันนี่ก็บ่ได้ก้นตา เป็นตาเดินเป็นเดินแล้วทุกคนเลยคันว่าสิก้นนั่นแหล้วแต่เฮิงมันก็ยัง บ่หลายไปเลยนะยังน้อยเดียวรอบแรกสิก้นมันต่อทุกคนนะ ไป เมื่อหากินข้าวกินน้ำก่อน โอ้ตัวนั้นกงไม้ไปกดทุกคนเลย สิเฮาไปเบิ่งก่อน ว่ามันสิมีบ่บ่แล่นหึ้นนั่นนะคันมีบ่แล่นหึ้นก็สิเฮาไปเอ็ดเหี่ยวชะนี้ได้นี่ ไม้ตัวนี้เป็นไม้ซี่ปลายกดมันตายแล้วทุกคนนะ น่าจะมีแล่นหึ้นบ่เนี่ยเลย อยู่เน้อบ่ เฮาไปเบิ่งคือๆก่อน ว่ามันสิมีบ่ห้อยแล่นหึ้นนั่นนะ นี่มีแต่ป้าน้ำทั้งหมด แต่มันบ่เก่ง ปกติมีแล่นมันต้องเก่งนะ นี่มันกงไม้บ่เก่ง โอ้ กงไม้เรื่องใหญ่นะ แต่เงามันบ่เก่ง แสดงบ่มีนะ บ่มีแล่นนะ มันมีแล่นมันจะเก่งขี้อันนี้มันก็ต้อง ขวาเอานะนี่ อันนี้ขี้โป๊ะก็ยังคือเก่าอยู่ทุกคนเลยนี่ น่าจะบ่มี แล่นนะ แล่นบ่หึ้นแล่นบ่อยู่นะกกนี่ คันมันอยู่มันจะเก่งกาบมันนี่ก็ขี้โป๊ะนี่มันก็เก่ง อันนี้มัน ขี้โป๊ะติดกระลูดอยู่นะ เอามาเบิ่งคือๆกับบ่เป็นตาเฮ็ดทุกคนเลย มันบ่มีห้อยฟอดหึ้น แล้วก็มันบ่เก่งนำถ้าเฮาเฮ็ดแหวเฮาจะหาเอ็ดบนแบบกกไม้เก่งๆแล้วก็ แบบเห็นห้อยมันนำนะอันนี้ กกไม้นี่มันขี้โป๊ะมันก็ติดฉลุบอยู่แล้วก็เลยบ่มีเนื้อหึ้นนะทุกคนนะ มาฮอดหายแล้วทุกคน ฮอดหายแล้ว กินข้าวล่ะ กลับเถอะ
แกงให้บด
อะไรมีได้ช้ำมัน ไปหายิ่งนี่ ยิ่งไปเลย โอ้มาโหดกัน กินข้าวแล้วนี่ โอ้ แกงเห็ดบด ไข่จังหั่งบน
ไข่เดี๋ยวแล้วอยู่กระจำกระต้ม
มาทุกคน มาฮอดกับพอดี สุงลูกชุมเมเอ็ดกินแล้วเขากินก้อนละ มาฮอดแต่ฟาดเลยทุกคนนะแน่ปั๊บเลยนี่ อาหารกะ หมูมี่คือทุกคนแกงเห็ดบดแล้วก็ ต้มไข่จังหั่ง ขึ้นเหม็นชุยๆสิ <laughs> ตัวนี้
ไข่ไก่ป้าตัวเนา
ปลาย่างปลาแห้ง มาข้าวเที่ยงน้ำกัน โอ้ตัวนี้โคตรโน่เลยทุกคนนะ สัตว์คักกันมักพอแล่แหละ
ก็ เสื้อก็เห็นตอนมันอ้อตำบิดแล้วนะย้ายไปเสื้อห้างอื่นเสื้อ อ้อเลยนะ
ก็เห็นพอกูอยู่กับบ้าน เอาเปลี่ยนตัวเปลี่ยน
แกงเห็ดบดคือเก้าทุกคน ครับ ตอนนี้ก็ย่ำแรงๆแล้วทุกคนเลย มื้อนี้ก็เฮามากถอนมันก็มื้อนี้เอาเมื่อทั้งโหแล้วได้ทุกคนเลย เพราะว่ามันแห้งเขาเจ้าจะซื้อเลย เขาก็สิมากก้นก็สิเก็บเมื่อทั้งโหแก้เมื่อทั้งโหแล้วเบิ่งเอามื้อนี้เนี่ยหนักนะ กำลังหนรถ แก้ทั้งขี้ทั้งโกยมาแล้วได้มื้อนี้ ก้นมื้อนี้แหละนี่ มาฮอดกระสายแล้วก้นได้10 โมงแล้ว โอ้มันก้นมื้อนี้นะ โอ้บ่ง่ายๆจังเลยทุกคนเลยมันลาละ นี่ โอ้บ่ง่ายๆเลย นึง มันเงานึงประมาณ โอ้ฮอด10 โลพอแล้วนี่ แกทั้งขี้ทั้งโกยนัก เอามันให้รถก็แล้วเรียบร้อยทุกคนเลย เขาเอาโบเต็มนะ เพราะว่าทางมันยะ นี่ก็ นักสมโคตรแล้วทุกคนมัน บริตะแห้งมัน ดิบ เอาเมื่อขายทั้งโหบ้าง เพราะว่ามันแห้งเขาเจ้าย่าซื้อแล้วเดี๋ยวนี้เขาซื้อแต่มันเป็นเดินหมดได้มาก้นมัน แล้วก็มาอีก ที่มันได้สักกิโลนี่นะ หมดบ่500 โล เสียเมื่อก็มันนี่นะ ถ้าเป็นกระคำแล้วทุกคนเลยนี่ โอ้ แก้เมื่อทั้งขี้ทั้งโกยเลย มันบ่แห้งมันแก้เมื่อทั้งโห เมื่อห้าโหงานแล้ว โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างไรขอขอบคุณขอบใจผู้ที่ตามนะครับส้มมาตั้งต้นจนจบไปก้อนคลิปนี้คนพยายามให้เล่นกับประมาณลุ้นอีกคลิปหน้ามันสิมานทีเลย